สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการดริปกาแฟง่ายๆ ที่คาเฟ่สไตล์ธรรมชาติของ Buriram ที่นี่ก็คือ Flat White Boy นั่นเองค่ะ การเดินทางก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เลี้ยวขวาออกมาจากสี่แยกกระสัง แล้วก็ตรงมาตามแผนที่เรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอคาเฟ่แล้วค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีเมล็ดหลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยนะคะ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะหลักๆก็จะมีที่บด ตาชั่ง dripper และฟิลเตอร์ค่ะ เราก็จะมาเริ่มขั้นแรกนะคะ จากการตวงเมล็ดกาแฟค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราเลือกสายพันธุ์ของเคนยาค่ะ ซึ่งมีกลิ่นรสที่ซับซ้อนนะคะ ให้ความเปรี้ยวแบบผลไม้สดชื่นสดชื่น แล้วก็มีกลิ่นหอมๆของกาแฟด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการบดเมล็ดกาแฟด้วย grinder นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้เป็นมือบดนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยระดับการบดก็จะมีตั้งแต่หยาบ ปานกลาง ละเอียด ละเอียดมาก ซึ่งยิ่งละเอียดเนี่ยเราก็จะได้กาแฟที่มีรสชาติเข้มค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเลือกความละเอียดอยู่ที่ระดับ medium fine ค่ะ ก็คือปานกลางไปทางละเอียดนั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยนะคะ ซึ่งก็คือการดริปกาแฟนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะดริปกาแฟนะคะ เราก็ต้องล้างแล้วก็ warm ตัว dripper ก่อนนะคะ Drip Coffee หรือกาแฟดริปนะคะ เป็นกาแฟที่ถูกชงด้วยวิธีการปล่อยให้น้ำเนี่ยไหลผ่านผงกาแฟที่อยู่บนฟิลเตอร์นะคะ และน้ำเนี่ยก็จะสกัดเอากลิ่นและก็รสชาติของกาแฟให้ไหลตามออกมาด้วยค่ะ เมื่อ warm dripper เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผงกาแฟที่เราได้บดไว้แล้วเนี่ยเอามาใส่ลงบนฟิลเตอร์เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการเทน้ำให้ผ่านผงกาแฟที่อยู่บนฟิลเตอร์นะคะ โดยเราจะแบ่งการเทน้ำออกเป็น 3 ครั้งด้วยกันค่ะ สิ่งที่มีผลต่อรสชาติของกาแฟนะคะ นอกจากขนาดของผงกาแฟแล้วเนี่ยยังมีอุณหภูมิของน้ำ แล้วก็ระยะเวลาในการสกัดด้วยค่ะ ถ้าเราใช้น้ำที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ เราก็จะสามารถสกัดรสชาติเข้มหวานแล้วก็ body ของกาแฟที่เราต้องการเนี่ยออกมาได้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราใช้น้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ รสชาติที่เราต้องการเนี่ยก็จะออกมาได้น้อยกว่าค่ะ และที่สำคัญคือมันอาจจะเกิดรสชาติที่ฝาดขึ้นได้นั่นเอง ส่วนระยะเวลาในการสกัดนะคะ ถ้าเราใช้เวลาสกัดนานเนี่ย เราก็จะได้กาแฟที่เข้ม แต่ถ้าเราใช้เวลาในการสกัดสั้นนะคะ เราก็จะได้กาแฟที่อ่อน แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราใช้ในการสกัดด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ต้องการยังไงเนี่ยสามารถบอกบาริสต้าของเราได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินกาแฟแบบร้อนนะคะ ก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลย แต่ถ้าใครที่ชอบกินกาแฟดริปเย็นนะคะ ก็จะต้องนำกาแฟที่เพิ่งสกัดเสร็จนะคะ มาลดอุณหภูมิด้วยการน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อที่จะทำให้เวลาเราจัดเสิร์ฟเนี่ยน้ำแข็งในแก้วนะคะ จะได้ละลายช้าๆ ไม่เสียรสชาติของกาแฟที่ได้มาค่ะ เมื่ออุณหภูมิของกาแฟได้ที่แล้วนะคะ ก็สามารถจัดเสิร์ฟใส่แก้ว แล้วก็เติมน้ำแข็งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอมมากๆเลย ใครที่มา Buriram นะคะ ถ้าเป็นคอกาแฟดริปนะคะ ต้องไม่พลาดร้านนี้นะคะ
영원히 변하지 않을게. 약속해 변하지 않을게.